ไทยครับ
ฮะ
คนไทยอ่ะ
ไม่ใช่คนมาเลย
อ๋อ
ของคนไทย ลูกมาที่ไหนอ่ะ
ฮะ มาจากเกล
มา KL มา KL แล้วกลับแบงกอก
สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ อยู่ที่ร้านข้าวนะครับร้านนี้อยู่ตรงปะดังเบซานะครับเจ้าของร้านพูดได้ทั้งไทย จีน ฮกเกี้ยน มาเลนะครับแล้วก็ที่ถนนเส้นหลักของปะดังเบซานะ นี่ก็ สั่งชาก๋วยเตี๋ยวนะครับแต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็น บะหมี่สำเร็จรูปนะครับบะหมี่สำเร็จรูปมาชาก๋วยเตี๋ยวก็ผัด คล้ายๆผัดไทยนะจริงผมว่าตำนานของการเกิดของผัดไทยชาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมีอะไรร่วมกันหลายอย่าง ใส่ไข่นะครับผัดร้อนใส่ถั่วงอกนะครับใส่พวกนี้นะฮะแล้วก็ ของไทยจะมีเพิ่มว่าใส่เต้าหู้ แล้วก็เน้นถั่วนะฮะ แล้วของนี้เขาจะเน้นพวก ซีอิ๊วดำซะเยอะนะฮะ นั้นเนี่ยชาก๋วยเตี๋ยวจะค่อนข้างมาทางผัดซีอิ๊วมากกว่า นะครับแต่นี่ผมไม่ได้สั่งเส้นใหญ่ แต่สั่งเป็นเส้น บะหมี่สำเร็จรูปมานะครับ อย่างแรกคือชอบครับเพราะว่า เส้นบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยของฝั่งมาเลเนี่ยแล้วจริงๆประเทศอื่นผมรู้สึกว่าเส้นเขาดีกว่าเมืองไทย อันนี้ต้องบอกตามตรงอาจจะเป็นเพราะว่า ใช้ความเป็นเส้น แป้งสาลีเนี่ยเยอะกว่า แล้วก็ผัดใส่ถั่วงอกครับใส่ไข่ ผัดอยู่ด้านนู้นนะครับ ได้ยินเสียงจ้องแจ้งจ้องแจ้งนะ หอมนะ ผัดอย่างนี้มันหอมครับ แล้วมีกุ้ง นี่ราคา4 เหรียญริงกิตนะครับ4 ริงกิตก็ 8432ตอนนี้ก็ประมาณ35 บาทครับ ก็พอทานได้ครับ นะครับเมืองปาดังเบซา บรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศมาฝากกัน งั้นถ้าสั่งชาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะได้เส้นมาคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ แต่ว่ามันจะเล็กกว่าหน่อยนึงนะ เขาเห็นร้านที่มีก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีกระทะอย่างเงี้ยเข้าไปเลยครับสั่งบอกว่าชาก๋วยเตี๋ยวนะจะได้อย่างเงี้ยอร่อยเลยครับ ก็กินก็ไม่ต้องดูหน้าดูตาผมนะ เพราะว่าคง เอาดูอาหารดูอะไรอย่างที่ นี้ต้องการให้ดูมากกว่า เดี๋ยวนี้มีคนเป็นพิธีกรเยอะแล้วครับ ผมว่าในคลิป YouTube เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพิธีกรหรอกนะ เราดูชีวิตดูบ้านเมืองดูผู้คนนะฮะ วันนี้ฟ้าสวยครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FEELTHAI สวัสดีครับ